สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เนาะ สบายดี FC ที่ฮักแพง อากาศหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เย็นมาอีก มื้อนี้น้องแคทกะสิเอารถไปซ่อมพี่น้อง เอารถไปซ่อม ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ารถมันอีหยังเสียแน่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังไป สิฮอดแล้วแหละ ออกมาจากบ้านแต่โดนเติบแล้ว รถมาได้เลยทางหลัง ให้เขาไปก่อน มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง ก็กลับมาหนาวอีกแล้วเนาะ อุ๊ย หากะฮ้อน มาหนาวอีกเลย ให้ลาวเปลี่ยนอันนั้นให้เลยเฮ้ย ในบ่รถน่ะ เออ ร้านซ่อมรถพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าราคาซ่อมรถอยู่ฝั่งลาวสิถืกหรือแพงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย หนาวมาอีกแล้ว มันมีจักราคาสเตอร์นะ สิเปลี่ยนสเตอร์เบาใครวะ แม่น เบิ่งดูเฮ้ย เอาตัว 300 ก็พอมั้ง สเตอร์นะพี่น้อง มี 300 400 แพงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้อง
ตัวนี้หักไว้เลย
เนาะ ยังยองเลยเนาะ
โอ้ย มันบ่ค่อยเอามาขายมัน ใส่ไปเรื่อย เหยียบที่นิ่มๆ เลย
เนี่ยตัวนี้ก็ยังหักเลย
หักเลย
ตัวนี้ยังแตก ที่แตกเพิ่ม
ตัวนี้ก็จักสิแม่นจักแต่เฮิงปานใดล่ะ
จริงๆ ผ้าเบรกมันยังหนาอยู่
เจ้าคือบ่เปลี่ยนเบิดสองด้านแล้วเถอะ
แบบนี้ก็ได้มันลื่นอยู่เลยทางมันเนี่ย
อืม ข้างนั้นมันลื่นเนาะ
ส่วนมากมันบ่อยากปานใดดอกขาง
เออ
มีแต่ขางนี่มันหนัก
แม่นมันก็ข้างนี้แหละ
มันเกาะสูงเนี่ย
มันดึงเนาะ ข้างนั้นน่ะบ่ทันได้ดอกข้างนั้นนะ
นี่ ขางมันบ่ได้แต่มันพุ่งแบบนี้ มันตัวนี้ว่ามัน ดึงสูงไว้เด้
อืม
ถ้ามันบ่อยู่กับสูงก็
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเด้อ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนตีน เปลี่ยนอันนั้นเพราะว่ามื้อนั้นก็ยางแตก เอาเลย <laughs>
ไปพูดไปเด่นน้ำเขาพูด ไป ไปไปไป ไป
ขึ้นแฮงลีลอเนาะ
เออ ตู้ละ 100 บ่ เรือ 120
เรียบร้อย
มามามาเขาฮะ เอาจะมาเกลือใหญ่แล้วหามามา หามากันครับ มันอยากคุณได้มากมา เขาไปไล่เสือ เขาไปไล่เสืออยู่หลังบ้านกู รถกระดินะ รถกระดินะ มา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  ทำมา มามา เขามาหลีกมามา เขาไปขี่รถใหญ่นะฮะ ไปสิ พอดีเสือลิง ลิงตาโลโลนะ เห็นบอกคือว่านี่มันโตลงมาใส่ตุ่มโลด
แล้วเดี๋ยวนี้เนาะเฮ้ย
รถได้ไหม พาไปซื้อเอาในโค้งป่ะ เนี่ย นี่ใจไปซื้อเอาลูกเนาะ เอาคันใหญ่ๆ นะลูกเนาะ
เท่าไหร่ 420
เอาลูกเอา
420 420 บาทพี่น้อง เบิดไปอยู่ 420 บาท ขี่มันด้วย
อืม
อีเฒ่าเอ้ย ให้เสียแต่เงิน ราคาซ่อมรถ 420 บาท เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ แพงเติบพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนสเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนอีหยังอีกเฮ้ย หลายอย่างอยู่ สองสามอย่างนี่แหละ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอีหยัง ฮะ โอ้ย ค่อยแล้วก็เฮ้ย เสียงก็นิ่มกว่าเก่า อันนั้นรถจักรแม่นยังพี่น้องเอ้ย คือคลาก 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 ขี่ ฮะ มื้อวานนี้ไปบุญพี่น้องเอ้ย ไปบุญบ้านเขยหล้าหั้นแหละ ไปฮอดบุญนั่นโซ่รถผัดตกพี่น้องเอ้ย คนหลายๆ นะ โอ้ย จะแม่นซ่า <laughs> ตกอยู่อันกลางดงกลางป่า เฮาก็บ่ว่าดอกพี่น้อง อันนี้ผัดไปหม่องคนหลายๆ ผัดตก อันโซ่รถน่ะก็ขี่ไปดีๆ กะ โอ้ย ว่าจะแม่น ขายหน้าขายตา อีแดงเฒ่าเอ้ยว่ะ กำลังฮอดขัว เอ้า ป้าเฮ้ยอะนะ แม่บ่าวดาวพี่น้อง เพิ่นมาแต่ไสเนาะ มาแต่ไสป้า มาแต่ไส
มารถเข็นนั่นนี่
เออ
มาแต่ไสก่อนนะ
มาแต่แปลงรถ
มาลือบ่
เออ แม่บ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง เพิ่นมาแต่เอารถเข็น ลุงมาเลื่อยไม้ในนี่บ่จ๊ะ หน้าโมงพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง สุขสุขคน สบายดี ขอบคุณทุกๆ คนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่เข้ามากดติดตามช่องน้องแคทเนาะ บ๊ายบาย